ตอนนี้เรามาอยู่ที่โซนที่3ครับ ว่าเมื่อเรามีลูกปัดแล้วเนี่ย ใช้ประโยชน์อะไรบ้างเป็นเครื่องประดับอย่างไรบ้างเราก็จะเห็นครับว่า พอมาโซนนี้ครับก็จะมีการแต่งกายนะครับของผู้หญิงครับ แล้วก็สวมลูกปัด อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็เป็นแฟชั่นนะครับลักษณะอย่างนี้ก็คือลูกปัดนั้นก็สามารถที่สวมใส่ได้ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อ2 ปี 3 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ต <coughs> อนช่วงของ ลูกปัด ที่ทำใหม่ที่มาจากจีนเนี่ยครับฮิตมาก เข้าคิวซื้อเลยครับเหมือนกับแจกเลยนะฮะอันนั้นคือลูกปัดใหม่ อันนั้นจะไม่มีจิตและวิญญาณ เพราะอะไร ทำโดยใช้เครื่องจักร เขาเอาหินใส่เข้าไปนะย่อยมาเป็นชิ้นเล็กแล้วก็เข้าเครื่องปั่นปั่นปั่นมาขนาดนี้เดียวกันทั้งหมดเลยนะครับเท่ากันหมดทุกเม็ด จะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์เล็กก็คือเท่ากันหมด ทีนี้การทำด้วยเครื่องจักรนั้นไม่มีจิตและวิญญาณ แต่ว่าลูกปัดโบราณนั้นเนี่ยแต่ละเม็ดนะครับต้องทำนะฮะ โดยใช้ผ่านการผลิตโดยคนนะฮะแล้วก็แต่ละเม็ดนั้นจะไม่เหมือนกันจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นในแต่ละชิ้นนั้นก็คือหนึ่งเดียวในโลก แล้วก็การทำเนี่ยนะครับเขาก็พยายามนะตั้งอกตั้งใจทำนั่นคือเขาใส่จิตและวิญญาณลงไปด้วย นี่คือ เป็นเครื่องแต่งกายนะครับของชาวอาหรับเราก็จะเห็นเลยครับก็สวมลูกปัดนะฮะเด็กๆก็สวมลูกปัดอันนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นแฟชั่นของลูกปัดเนี่ยนะครับมันมีตั้งแต่ยุคโบราณมาถึงยุคปัจจุบัน ที่บอกไปตอนต้นแล้วนะครับว่าอะไรก็ได้จะเป็นทางด้านของโลหะจะเป็นด้านของแก้วจะเป็นด้านของ เม็ดกรวดเม็ดทรายหรือจะเป็นด้านของ ไข่มุกต่างถ้าเจาะรูแล้วก็ร้อยเอามาประดับแล้วนั่นคือลูกปัดทั้งสิ้นครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงในช่วงของตรงนี้ครับเราจะเห็นว่า ลูกปัดนะมันจะมีลูกปัดทองคำด้วยเพราะฉะนั้นมูลค่าที่สำคัญในยุคปัด ทองคำยุคนั้นเลยครับเมื่อก่อนนั้นราคาน้อยมากครับ เพราะว่า มันไม่มีมูลค่ามากมายแต่ปัจจุบันนี้ครับ ทองคำยุคนี้ บาทหนึ่งก็ 28,000 แต่ว่าทองยุคโบราณครับแต่ละชิ้นนะครับบอกว่าถ้าเป็นน้ำหนักก็ไม่มากครับ แต่เมื่อเป็นลูกปัดโบราณที่มีระยะเวลาในสร้างมาแล้วทำมาแล้ว 2,000 ปี 1,000 กว่าปีครับแต่ละเม็ดนั่นแหละครับ ราคานั้นเนี่ยมันไม่ใช่ราคามันเป็นมูลค่าที่มีค่าสูงมากครับ มาที่นี่ครับจะเป็นห้องที่เป็นไฮไลท์ของศูนย์ลูกปัดหรือพิพิธภัณฑ์ลูกปัด โบราณของเรา ตรงนี้นั้นก็ถือว่าเป็นลูกปัดที่เป็นลูกปัดโบราณล้ำค่าที่ได้นำมาจากที่ต่างๆของอันดามัน ไม่ว่าจะเป็นของระนองไม่ว่าจะเป็นของพังงากระบี่นะครับแล้วก็มีของสุราษฎร์ธานีแล้วก็ทางชุมพรนะครับเอามาไว้ที่นี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ ก็จะเป็น เรื่องราวอีกชิ้นหนึ่งครับที่เป็นประติมากรรมที่ได้นำมาสร้างไว้ ก็จะเป็นลักษณะของคนครับ ทุกอย่างในโลกนี้ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นศิลปะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของดนตรีเกิดขึ้นจากคนครับ เกิดขึ้นจากความคิดเกิดขึ้นจากสมองนะครับแล้วขึ้นมา ลักษณะก็คือกระจายเผยแพร่ เมื่อกระจายเผยแพร่ไปแล้วนะครับมันก็ออกสู่โลกกว้างกลายเป็นรัศมี นี่คือความเจริญรุ่งเรืองของโลกความเจริญรุ่งเรืองของมนุษยชาติแล้วก็ที่สำคัญครับว่าลูกปัดนั้นก็เช่นเดียวกันครับที่เราเห็นณวันนี้นั้นที่เป็นลูกปัดโบราณนั้นเกิดขึ้นจากความคิดของคนเกิดขึ้นจากภูมิปัญญาเมื่อเกิดมาแล้วครับเมื่อเราย้อนยุคไปแล้วนั่นคือคุณค่าที่สามารถที่จะบอกว่านั่นคือคนในยุคเก่ายุคโบราณนั้นเนี่ยเขามีความรู้มีความคิดส่งผลมาให้กับคนยุคปัจจุบันนั้นได้นำไปศึกษาเรียนรู้ต่อไปครับ เรามาเริ่มต้นจากฝั่งซ้ายอันนี้เราก็จะเห็นครับว่า มันจะเป็น แท่งหินนะครับแท่งหินจะเป็น ทรงนะพีระมิดแล้วก็ทรงกลมนะครับ เป็นกระบอกกลม อันนี้จะเป็นอาเกต สีเหลืองนะครับซึ่งผมไปเจอนะร้านขายของเก่า ของญี่ปุ่นนะครับ เขาตั้งราคาไว้2ชิ้นนี้ 2,500 ผมต่อรองนะต่อรองมาขอ 2,000 ก็บอกคนก่อนหน้านี้ มาต่อรอง 2,000 ผมก็ไม่ให้บอกผมจะซื้อมาไว้ในพิพิธภัณฑ์ นะเขาก็ให้ครับ2ชิ้นนี้ตอนแรกตั้งใจว่าจะมาตัดนะครับ เพื่อผลิตเป็นลูกปัดชิ้นเล็กๆครับ แต่เมื่อเห็นทรงแล้วรูปร่างแล้วเนี่ยบอกว่าเอาไว้อย่างนี้ดีกว่าดีแล้ว แต่ว่าที่ท่านเห็นครับที่สำคัญเนี่ยตรงนี้ครับ เรามาดูใกล้ๆนะครับว่านี่คืออะไร นี่คือประติมากรรมอีกชิ้นหนึ่งครับ ที่ ได้มีการออกแบบไว้นะครับของอาจารย์ถวัลย์ดัชนี ซึ่งเรียกว่ามีดมังฟ้า และก็วางอยู่บนฐานของ ทางหินสีม่วงนะครับอเมทิส อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือเขาขนาบน้ำนั่นเองเพราะฉะนั้นประติมากรรมชิ้นนี้ครับรอวันเวลาว่า ถ้ามีเงินเมื่อไหร่นะครับเราก็จะสร้างประติมากรรมชิ้นนี้ครับเอาไว้ที่นี่เป็น ชิ้นที่เราจะรำลึกถึงอาจารย์ถวัลย์ดัชนีที่ท่านเมตตา ทำให้กระบี่นั้นเป็นเมืองศิลปะครับ ถัดมาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของถ้วยนะครับโบราณที่ทำจาก ดินเผานะครับที่เกิดขึ้นซึ่งอยู่ตาม พื้นที่ต่างๆที่เราไปเจอลูกปัดนะครับ บางชิ้นก็อยู่ในถ้ำนะครับนี่คือภูมิปัญญาของคนยุคโบราณ นี่ก็เช่นเดียวกันครับก็จะเป็นถ้วยจะเป็นเครื่องใช้ต่างๆ ตามที่เห็นห้องนี้นั้นเนี่ย ถ้าใครเข้ามาถ้ารักลูกปัดท่านต้องมาห้องนี้ครับเพราะว่าจะบอกเล่าเรื่องราวของลูกปัด ตั้งแต่ยุคโบราณมาครับ 2,000 กว่าปีก็คือของท่อมแล้วก็1,000 กว่าปี นี่คือของที่เรารวบรวมมาไว้แสดงไว้ที่นี่เพราะนั้นก็ผมก็เชื่อว่าตรงนี้ครับมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ วันนี้คนต่างจังหวัดครับพอมาแล้วต้องมาที่ศูนย์เรียนรู้ ต้องมาดูที่พิพิธภัณฑ์ลูกปัดโบราณต้องมาดูหอศิลป์อันดามัน ตั้งแต่เราเปิดมาปี 2557-58 ครับ จนถึงปัจจุบันมีคนเข้ามาเยี่ยมชมแล้วเนี่ย 200,000 กว่าคน เกือบ 300,000 แล้วตอนนี้ ถ้าไม่ติดปัญหาเรื่องโควิดเมื่อปลายปี 62 แต่ถึงวันนี้ครับ ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวเนี่ยทะลุ 400,000 แล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรครับ อนาคตเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ตรงนี้แหละ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเมือง ที่นำรายได้ที่นำเอาคนที่มาใช้มาจ่ายมาพัก แล้วก็มา สร้างนะให้คนกระบี่นั้นเนี่ยเกิดรายได้จากการท่องเที่ยวขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูตรงนี้ครับ มาเริ่มต้นนะฮะว่าจากลูกปัดที่เราเห็นเนี่ยนะครับพันกว่าปีนะอันนี้ก็จะมีทั้งตราประทับมันจะมีทั้ง แกะนะเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีลูกปัดทรงทุ่นนะ ลูกปัด ทรงกลองบ้างนะฮะแปดเหลี่ยมหกเหลี่ยมต่างๆนี่เป็นต้น เพราะนี่คือเรื่องราวนะครับที่ถ้าเราดูแล้วเนี่ย ถ้าคนรักลูกปัดนะครับผมว่าต้องมาที่นี่ครับ มาแล้วทำอะไรมาศึกษาครับมาเรียนรู้ เพราะว่าวันนี้นั้นเนี่ย ลูกปัดที่เราเห็นตามท้องตลาดนั้น คนนิยมครับ แต่ว่า เขาก็ไม่เข้าใจ เพราะว่าความโบราณของลูกปัดนะครับ กับระหว่างของเก่าของใหม่เนี่ยเขาแยกไม่ออก เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีการกรรมวิธีต่างๆที่ไปฝังดินบ้างนะฮะแช่น้ำยาเคมีบ้างทำให้มันเก่านะครับ ก็ดูไม่ออก แต่ว่าถ้ามาศึกษาแล้วเนี่ยท่านจะเห็นครับ เอามาเทียบได้เลยนะครับ นี่ก็คือเป็นศูนย์เรียนรู้ของเรา เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่านอกจากในส่วนของลูกปัด เราจะเห็นกำไลครับจะเป็นเศษกำไลที่หักนะเขาก็ทิ้ง เมื่อก่อนนั้นเนี่ยลูกปัดที่สวยงามเขาคัดครับ คัดแล้วก็ส่งขายเป็นสินค้า แต่ว่าลูกปัดที่ไม่สวยมันมีบิ่นบ้าง ก็ทิ้งกระจาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้พบได้เห็นเนี่ยครับก็คือ สิ่งที่เขาทิ้งแล้วครับ แต่ว่าถามว่าสิ่งที่เขาทิ้งแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง บอกนี่ครับคือเสน่ห์เพราะอะไร เพราะว่าของใหม่ถ้าเราทำให้มันเหมือนของเก่าครับ จะทำให้หักจะให้เบี้ยวเนี่ยทำยากครับ แต่ทำให้สวยง่ายวันที่บอกไปตอนต้นครับว่า ความไม่สวยคือความสวย เสน่ห์ลูกปัดคือความไม่สวยครับ เราดูนะครับแสงของลูกปัดนั้นเนี่ยเมื่อถูกกระทบกับแสง มันจะมีประกาย จะมีตาของไฟนะครับที่มันเกิดขึ้น นี่ก็เป็นความสวยงาม เพราะฉะนั้นถ้าท่านใส่ไปในที่นะที่สามารถสะท้อนแสงได้ส่องกับแสงอาทิตย์ได้ จะเห็นประกายนั่นคือจิตวิญญาณของคนที่เขาใส่ในลูกปัดนั่นเอง มาช่องนี้ครับ เราจะเห็นอย่างนี้ ว่า จะมีไหบ้างนะครับ จะมีพวก ประติมากรรมช้างบ้าง จะมีเบ้าหลอมบ้างนะครับ ต่างๆเหล่านี้ครับ มันก็เป็นเรื่องราวที่เราพบ ใน ที่ผลิตลูกปัด แหล่งลูกปัดโบราณ แต่ว่าสุดยอดนะของลูกปัดนั้นของเรานั้นคือลูกปัดคลองท่อม เรียกว่านี่คือ จักรพรรดิลูกปัด ลูกปัดที่ไหนก็ตามครับในประเทศนี้ เก่าแก่ที่สุดนั้นก็คือลูกปัดคลองท่อมนั่นเองเพราะนั้น ลูกปัดคลองท่อมที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยทรงต่างๆนั้นท่านจะดูไม่สวยครับ นะเพราะนั่นคือดิบๆเลยนะทำ แต่มาระยะหลังเนี่ยเขาบอก 1,200 ปี 1,000 ปีเขาจะมี เครื่องมือดีขึ้นนะมีความคิดต่างๆที่พัฒนาขึ้นก็ทำให้มีทุ่นนะทรงทุ่นบ้างทรงแปดเหลี่ยมหกเหลี่ยมสวยงามแต่ของคลองท่อมไม่ใช่ แต่ว่าเสน่ห์คืออะไรเอาของอย่างนี้ครับไปเทียบกับของที่บอกสวยงามนั้นของนั้นเป็นของใหม่หมดเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าลูกปัดที่อยู่ข้างในครับ จะเป็นเขาเรียกสมหวังบ้างเมื่อก่อนเขาเรียกว่าแห้วนะครับตอนผมเล็กๆเนี่ย ไปที่คลองท่อม เป็นบ้านของน้าสาวที่เป็นแหล่งผลิตลูกปัดตอนนั้นก็โซนนะครับก็มีหนังสติ๊กไปด้วย แล้วก็ไปเก็บตรงนี้ครับริมทางเดินเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับพอยุคนั้นเนี่ยนะ ใครจะเก็บไปก็ไม่ได้มีคนมาทวงคืนว่างั้นแต่ว่าเมื่อไปแล้วนะครับมันลูกกลมๆนะครับก็หยิบขึ้นมาแล้วเอาไปยิงนกอะครับ ก็ไม่เป็นไรโซนตอนนั้น ยิงไปยิงไปยุคนี้ครับ ถ้าเราบอกว่า เม็ดประมาณเท่ากับแห้วครับ ยิงไปเม็ดหนึ่ง 20,000 ยิงไปเม็ดละ 20,000 คิดดูว่ามูลค่า แค่ไหนขนาดนี้ มันยุคโบราณนะครับเป็นอย่างนี้ เมื่อประมาณ20 เกือบ 20 ปีที่แล้วครับ ผมไปที่วัดคลองท่อม ไปเจอท่านพระครูอาทร ที่ ท้องถิ่นตรงนั้นก็เรียกว่าท่านวาด ท่านเล่าให้ผมฟังครับ บอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย ลูกปัดโบราณที่ของคลองท่อมเนี่ยใครเอาไปต้องเอามาคืนครับมีปัญหาทั้งสิ้นเลย มีปัญหาตรงไหนเพราะว่าบอกมีคนมาตามมาทวงคืน ท่านบอกว่า ตอน 20 ปีที่แล้วครับเล่าให้ฟังว่าย้อนกลับไป 20 ปีเนี่ยนะก็คือ 40 ปีจากวันนั้นถึงวันนี้ครับ ท่านเล่าให้ฟังว่าคืนหนึ่งเนี่ย ท่านนอนอยู่นะครับท่านก็ฝันว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะสวยครับผมยาวแต่งชุดขาวเลย เดินมาอาจารย์อาจารย์ตื่น อาจารย์ตื่นเถอะ ในฝันเนี่ยบอกว่าตื่นขึ้นมาถามว่า มีอะไรเหรอบอกอาจารย์ เนี่ยฉันนี่นะ อยู่ที่นี่มาเป็นพันปีแล้วเฝ้าสมบัติ วันนี้ฉันจะไปแล้วนะอาจารย์ช่วยมารับสมบัติไปทีเถอะ ในฝันนั้นอาจารย์บอกอยู่ตรงไหน เอาพาไปดูเขาก็เดินนำหน้าครับ อาจารย์ก็เดินตามหลังไป นะระหว่างที่กุฏิท่านอยู่ในห่างจาก จุดที่เขาพาไปเนี่ยครับคือท่าน้ำนะฮะมัน200 เมตร ก็ไปถึงก็ ชี้ให้ดูว่าเนี่ยสมบัติอยู่ตรงนี้นะให้มาเอาไป พอตื่นเช้ามาโอ้เมื่อคืนฝันแปลก ฝันแปลกก็เลยชวนมัคคทายกชวนพระชวนเณรนะครับ เดินตามรอยที่ฝันไป ก็เดินไปถึงท่าน้ำเนี่ยมันมีทางลง นะก็ปกติเขาก็ลงกันอยู่แล้วท่าน้ำก็ลงไปครับปรากฏว่าดูที่เขาชี้ให้ดูเนี่ยมันเป็นไม้ที่โผล่ขึ้นมา ลักษณะมาดูไปดูมามันเป็นหัวเรือ ก็เลยคนมางมพอลงไปงมมาเจอพระพุทธรูปพองมมาก็เจอลูกปัดมาเจอเงินยวงต่าง หลังจากนั้นก็เอาของเนี่ยมาไว้ในพิพิธภัณฑ์ เมื่อได้ทราบข่าวว่า อาจารย์นั้นฝัน ว่าคนที่ดูแลลูกปัดนั้นเนี่ยบอกเขาไปแล้ว คนก็เริ่มไปขุด ขุดมาได้เยอะมากครับ ข่าวนี้รู้ไปถึงคนสุพรรณบุรี ก็ลงมาครับคือพ่อค้าสุพรรณบุรีเนี่ยนะครับเขามีอู่ทองอยู่ใกล้ๆเขาก็นี่ลูกปัดอยู่แล้วพอได้ข่าวว่าที่นี่ลูกปัดขึ้นนะมีการขุดพบเยอะก็มาเลยครับ มาตั้งนะที่รับซื้อมาตั้งที่รับเจียลูกปัดนะครับคนก็มาขายเยอะ ขนเป็นสิบสิบคันรถครับเอาขึ้นไปสุพรรณบุรีแต่น่าเสียดายมาทราบภายหลังว่า สิ่งที่เอาไปนั้นเนี่ยนะครับเขาเอาไปเจียในเป็นของใหม่หมดเลย นั่นก็คือหินเนี่ยนะมันมีอายุของมันเนี่ยครับตั้งแต่โบราณกาลมาเนี่ยถึงวันนี้เท่ากันหมดนะครับ แต่ว่าการผลิตนั้นเนี่ย 2,000 ปีที่แล้วกลับมาทำใหม่นะวันนี้เนี่ยมันไม่เท่ากันเพราะนั้นน่าเสียดายว่ามูลค่า ความเป็นของเก่านั้นเนี่ยมันหมดไปโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราก็จะเห็นได้ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นนะครับเป็นเรื่องราวที่กระจายกันออกไป คน ทั่วประเทศครับที่ มีความรักนะฮะ มี ความนิยมชมชอบในลูกปัดเนี่ยก็จะมุ่งนะฮะมาที่คลองท่อมต้องการที่จะมีไว้ครอบครอง น้าสาวเล่าให้ฟังว่า ลูกปัดหน้าคนนั้นเนี่ยที่ขุดขึ้นมาได้200 เม็ดเนี่ยนะครับ คนสุพรรณบุรีนะครับมาซื้อไปทั้งหมด11 เม็ด เม็ดเล็กๆนะครับทั้งหมดเนี่ย10 เม็ดและมีเม็ดใหญ่1 เม็ด ตอนหลังทราบว่าไอ้เม็ดเล็กๆเนี่ยนะครับ10 เม็ดเนี่ยนะ เขาขายไปหมด เหลือแต่เม็ดใหญ่นะเขาไปใส่นะ ใส่กรอบตลับทองแล้วก็ฝังเพชรบัดนี้เนี่ยเขาเป็นมหาเศรษฐีอยู่ที่สุพรรณบุรีครับ แต่ว่าจะเป็นใครนั้นไปติดตามมาดู เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็ หลังจากที่ ท่านหวาดนั้นเนี่ยนะครับ ท่านหวงแหนและลูกปัดมาก ท่านเคยถวายให้สมเด็จพระเทพไปแล้วนะครับ เส้นหนึ่งนะฮะสวยงามมาก ผมเห็นถึงความตั้งใจ ผมเห็นถึง คุณค่าของลูกปัดผมเห็นถึงประโยชน์นะฮะในการที่จะให้คนมาศึกษาเรียนรู้ อาจารย์ หวาดนั้นหรือท่านพระครูธรนั้นเนี่ยมุ่งหวังในการที่สร้างพิพิธภัณฑ์ ผมก็เคยไปคุยกับท่านนะครับมีการออกแบบพิพิธภัณฑ์ให้วันนี้ต้องขอบคุณทางเทศบาล ตำบลคลองท่อมใต้ครับที่เขาสร้างพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาให้คนได้ไปศึกษาเรียนรู้และเก็บลูกปัดโบราณไว้ ผมก็มาทำที่นี่นะครับที่เป็นลูกปัดอันดามันก็คือว่ารวบรวมของอันดามันทั้งหมดมาไว้ที่นี่เพราะฉะนั้นใครอยากจะเรียนรู้ใครอยากจะศึกษาท่านมาที่นี่ครับ หลายคนเมื่อมาแล้วเนี่ยเขาตกใจครับว่าโอ้ลูกปัดที่นี่ทำไมมีมากมายนะฮะปกติแล้วเนี่ยแต่ละตู้ครับเขาวางไว้ชิ้น2ชิ้นแต่ว่าไอเราพื้นที่มันจำกัดครับเลยตู้นึงเอาไว้หลายชิ้นอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าไปที่พิพิธภัณฑ์เจียงไคเชกครับ เจอในนั้นนะครับมันมีอยู่แค่3เส้นแต่เขาเราครับมาดูมันเยอะมากมายครับก็อยากจะบอกว่าวันนี้ท่านมาครับ คนทั้งจังหวัดนี่นะครับคือจังหวัดทั่วประเทศนะครับเขามากันหมดแล้วคนต่างประเทศมาแล้วแต่คนบ้านเราคนกระบี่นั้นเนี่ยยังผ่านไปผ่านมาจะมาดูเมื่อไหร่ก็บอกไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้ แต่ว่าบอกว่ารู้เขา แต่ไม่รู้เราวันนี้อยากจะเรียนนะครับว่าให้คนกระบี่นั้นเข้ามาศึกษาเรียนรู้โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนครับเพราะว่าที่นี่ยังอยู่อีกนานและที่นี่คือสมบัติของทุกคนสมบัติของชาติและที่นี่ก็คือแหล่งที่จะทำให้คนที่มาแล้วเนี่ยนะครับ เขาได้เข้ามาท่องเที่ยว แล้วตรงนี้ถ้าเกิดความสำคัญตามที่เราเห็นนะครับนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นมา2 ครั้งแล้วครับ รัฐมนตรีหลายท่านมาที่นี่ครับปลัดกระทรวงมาหลายท่านแล้วครับ ทั้งสสทั้งสวแล้วก็ผู้คนต่างๆเข้ามากันเยอะแยะแล้วครับ ทำไมเราช้าอยู่ใหญ่ครับมาบ้างจะได้เห็นครับว่าทำไมเราไม่รู้เราบ้างอย่ารู้เขาอย่างเดียวครับ